ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมา เปิดอาร์คตัวใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลย ตอนนี้เราก็มีงบอยู่ประมาณ 16,000 UC นะครับ อันนี้ผมมีตั๋วฟรีอยู่ 10 ซื้อก่อนที่ว่ากิจกรรมนี้จะมานะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันเลยนะครับ ดูซิจะได้ไหม โอเค 10 แรกนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดกันรัวๆเลยนะครับ ไป เดี๋ยวข้ามเลยนะครับ คลิปนี้ไว้หน่อย โอเค กระเป๋ามาแล้วครับ กระเป๋าเหมือนจะเป็นเงินนะครับ เอ้า อะไรอีกครับ โอ้ ปืนมาด้วยครับผม โอเค มาพร้อมกันเลยครับ นะครับ จัดต่อ โอเค โอ้ ท้ายอัพมาด้วยครับ เอ้า โอเคครับ เหมือนจะออกง่ายนะ กระเป๋าซ้ำนะครับ ผมเปลี่ยนไปที่อันหนึ่ง โอ้ โอเค กี่อันแล้วเนี่ย ผมไม่ได้นับเลย สโคป 4 ระเบิดขวด โอเค ระเบิดมือ ตอนนี้เราเปิดไปที่ 140 กล่องแล้วนะครับ เหลืออยู่ 9,000 ครับ ระเบิดมือซ้ำ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดกันสัก 250 กล่องนะครับ ชุดนี้ผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะ อยากได้ปืนเฉยๆก็ ถือว่าได้มาแล้วครับ โอเค อีก 30 กล่องนะครับ กระเป๋าซ้ำครับ มาครับ 10 กล่องสุดท้าย โอเค ครับ พอเราเปิดครบเราก็จะมากดรับตรงนี้ เพิ่มเป็นของที่เราเปิดครบตามจำนวนที่เขาให้มานะครับ ท้ายอัพ เขี้ยวกุหลาบ รู้สึกว่าเราได้มาหลายอันอยู่นะ เราได้มา 9 อันครับ เรามาแลกชุดตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆคิดว่าไงครับ คุ้มไหมครับคลิปนี้ อันนี้น่าจะเป็นชุดเก่าที่เขาเอาวนกลับมา ถ้ากระเป๋าเขาแลบดินได้นี่ผมแลกเลยเนี่ย เหลืออีก 3,000 ผมจะมาเปิดกล่องมังกรเล่นนะครับ เผื่อได้ท้ายอัพครับ ไปครับ เอาคูณ 10 มาด้วย กล่องนี้ผมรู้สึกว่าของมันออกง่ายดีนะ ผมชอบ ดูสิเพื่อนๆ มันเกินปุยมุ้ย โอเค นะครับ หมดแล้วครับ สุดท้ายแล้ว โห ไม่ได้สักอันเลย Material เราได้อาร์คมานะครับ นี่ ผมยังไม่มีนะ อาร์คที่ยังใช้อยู่ก็เป็นแบบธรรมดา ก็ว่าจะอัพให้มันตัน แต่ก็ใช้เยอะเลย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ